แดด แดดนี่มาอะไรเนี่ย คือหลานนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ที่จองไว้อะครับ โอใช่ครับโอนอาหารเหรอครับ
เฮ้ยนุช
ใช่ครับ ทำหมันครับ ตัวผู้ครับ ครับ โอเคครับ
นุชแต่เราไม่มีใครกันแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเดด มันมีเหมือนที่เราคุยกันไว้นี่แดด ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้ต้นมึงรีบออกมาเลย
เอาไอ้จอน ทำทำไมมันเป็นงี้วะเนี่ย
พ่อมึงอะจะพามึงไปทำหมันแทนลูกชายเขา
ฮะ ลูกชาย แล้วแล้วกูไม่ใช่ลูกชายป้าเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเขาอธิบายมันยาวเร็วออกมา
แล้วกูออกไปไงอะ
ตัวมึงตั้งใหญ่กระแทกออกมาดิ
ได้ได้
เออ เอาไงอีกหูนี่แหละประโยชน์ของมึงเออ เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
อีกนิดนิดเดียว
สีดำอ้า
ไป เออ เฮ้ยเร็วไปหนี
ไปไหน
เออตังมาก่อนเร็วเออเออเออ